สวัสดีครับ จากค่าทองแดงคอนโดมิเนียมนะครับ คุณอลิซ่า คุณค้างชำระค่าผ่อนคอนโดเป็นเวลา3 เดือนแล้วนะครับ รบกวนชำระตามระยะเวลาที่กำหนดด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณอลิซาตอนนี้คุณอลิซาได้ค้างชำระหนี้บัตรเครดิตเป็นเวลา 4 เดือน ทางเราจะทำการระงับการใช้บัตรเครดิตชั่วคราว หากคุณอลิซาไม่ชำระหนี้ตามกำหนดชำระ จะเปลี่ยนจากระงับการใช้บัตรเครดิตชั่วคราว เป็นปิดบัตรเครดิตนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกระผมโทรมาจากบริษัทผมทองเป็นยองใยกำจัดเอ้ยบริษัทผมทองเป็นยองใยจำกัดนะครับ ในวันนี้นะครับกระผมมีเรื่องจะมาแจ้งคุณอลิซานะครับว่า เนื่องจากพิษเศรษฐกิจนะครับทางคณะผู้บริหารของทางบริษัทนะครับจึงมีการตัดสินใจที่จะ lay off พนักงานออก1คนนะครับซึ่งคุณอลิซาเป็นผู้โชคดีคนนั้นนะครับฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะครับขอให้คุณอลิซานะครับเข้ามาที่บริษัทเพื่อรับเงิน ชดเชยนะครับแล้วก็ขอให้ออกจากบริษัทของเราไปนะครับขอบคุณครับ
คุณกำลังกินเหล้าอยู่ใช่ไหม ผมรู้นะว่าคุณเครียด BAM ช่วยคุณได้ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน พร้อมช่วยเหลือคุณจากการค้างชำระสินเชื่อติดต่อกัน 3 เดือน และอย่างน้อยอ่ะสินทรัพย์ของคุณก็ยังอยู่นะ
โอ้โห จริงเหรอคะ
จริงสิ มาหาเราที่ BAM เถอะ แล้วเราพร้อมจะช่วยคุณจัดการสินทรัพย์เอง
BAM เรามีหน้าที่ช่วยเหลือคุณในการบริหารจัดการทรัพย์สินของคุณให้มีคุณภาพและยั่งยืนได้ด้วยการรักษาทรัพย์สินด้อยคุณภาพ ประมูล ขายทอดตลาด รวมไปถึงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ให้สินเชื่อกับลูกหนี้ให้ดีขึ้น บ้านราคาถูก คอนโดผ่อนไม่ไหว ค้างชำระสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ อยากเข้าสู่การบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพและรอการขาย BAM หรือบสก บริการอย่างเป็นมิตร พลิกฟื้นเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน